ลืมหน้าที่ประจำแล้วใช่ไหม
เออ กระหม่อมถวายพระพรองค์หญิงทรงพระเจริญพะยะค่ะ
ลุกขึ้นสิ
<laughs> ขอบพระทัย <laughs> ความจริงแล้วกระหม่อมตั้งใจจะมาถวายพระพรบ่อยๆแต่ว่าถูกส่งตัวไปเขาช้างไปซะก่อนน่ะเพิ่งจะได้กลับมาเมื่อวานนี้เอง
แต่เท้าอุ้ยเป็นคนโปรดฮ่องเต้ งานยุ่งไม่ธรรมดา
<laughs> เออใช่
เรื่องนี้ข้ารู้ตั้งนานแล้วจะไม่ต้องบอกหรอก
ฮะ
ข้ามีเรื่องจะคุยกับเสี่ยวกุ้ยจือคนอื่นไม่มีสิทธิ์ฟัง
อุ้ย งานเข้าอีกแล้วเราเออ
เออ งั้นพวกท่านก็คุยกันไปนะ
อ๋อได้ได้ได้
เจ้าก็ไปด้วยเพคะ
อยู่เฉย โอ้ไล่ออกหมดเลยโดนแน่แน่ ฮะ อย่า
คนผีทะเลลืมข้าแล้วใช่ไหม
อุ้ยเบาๆเจ็บเจ็บอ๋ออ๋ออ๋อ
ปากบอกคิดถึงทุกวันโกหกทั้งเพ
อ๋อ อ๋อ อ๋อพอแล้วไอ้โอ้
นี่นี่แน่
ย
พอแต่งงานแล้วเสด็จพี่ฮ่องเต้ห้ามข้ากลับตำหนักหนิงโซ่จะทำอะไรก็ผิดเจ้าไม่สัญญาไม่มาหาทุกวันรู้นะว่าในจวนแอบสาวเอาไว้เหรอ
เออ เออ แหม อืมนี่มีที่ไหนกันเล่ากระหม่อมพักอยู่แค่คนเดียวอ้อย
นี่ไงคนเดียว
อ๋อกกกกกสวงเอ๋อเป็นสาวใช้ของกระหม่อมเมื่อ
ส่งอายุกับเจ้าด้วยหรือเปล่า เจ้าเคยบอกว่านางเป็นองครักษ์หญิงนี่นาทำไมไม่ส่งมาคุ้มครองข้า
แต่ในโจรราชบุตรเขยมีคนไม่ต่ำกว่าร้อยคนจะเอาองครักษ์มาอีกทำไมอ่ะ
ตอบมาเพราะว่าเจ้าชอบนางใช่ไหม
เออเออ องค์หญิงกระหม่อมคิดว่าพวกเราอยู่ในห้องกันมานานมากแล้วอ่ะเดี๋ยวราชบุตรเขยจะสงสัยทูลลาเลยแล้วกัน
เขาคิดว่าเจ้าเป็นขันทีคนหนึ่งไม่สงสัยหรอกสนใจเรื่องของเราดีกว่านะ
ฮะ เรื่องของเราเหรอ เออฮะ ทำไรอ่ะ ฮะ โอ้ย โซ่แส้กุญแจมือองค์หญิงทรงอภิเษกแล้วยังจะเก็บแส้เอาไว้ทำไมอีกอ่ะ
ก็ ก็เพื่อ เล่นกับคนพิเศษอย่างเจ้าไง
ฮะ
เอ้ย
เย้ย เออ
รีบถอดชุดออกให้หมดเลย
อุ้ย ถถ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 อดเหรอเออเออ
เร็วสิเร็ว บอกให้ถอดไง
แต่ว่ามันจะไม่ดีนะแต่ไอ้เออเอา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 
ไม่ดีเหรอนี่ไงถอดออกมา
อุ้ยเออเอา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 ก็ได้ก็ได้ถอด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 
ถอดออกมา นี่ไง อ้า
ถอดแล้วพี่ค่ะถอดแล้ว
อ้า
ถอดถอดแล้ว
อื
ถอดถอดเดี๋ยวนี้แหละ
อ
ถอดแล้วจ้า โอ้ย โดนจัดสนักจะกึ๋ย
แต่เท้าอุ้ยไม่ได้พบองค์หญิงนานคงมีเรื่องคุยมากมายสินะ
อ๋อใช่เลยก็คุยสพเพเหระตามเรื่องอะนะจากวังหลวงถึงยูนนานพ้นไปเหลียวตงอ๋อ พอข้าเราว่าบนเขาฉางไปมีบัวหิมะสวรรค์ด้วยองค์หญิงฟังแล้วตื่นเต้นมากเลยเออเออ
อืม อืม
<coughs> องค์หญิงพูดถึงท่านด้วยนะบอกว่าราชบุตรเขยดูแลองค์หญิงดีมากเป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้วองค์หญิงบอกว่าทรงอภิเษกถูกคนแล้ว
แต่เท้าอุ้ย
หืม
ได้ยินว่าท่านน่ะมีม้าดีอยู่ไม่ใช่น้อยไม่ใช่เหรอ
เออเออเออก็มีกับเขาบ้างเหมือนกันน่ะทำไมอ่ะ
ข้าเพิ่งได้ม้าดีมาสี่ตัว อยากลองขี่สักครั้งหนึ่ง แต่ว่า ในฐานะในตอนนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งคิดออกนอกเมืองไปขี่ม้าเล่นผลคือถูกทหารยามสั่งห้ามแล้วก็ต้องกลับมา
เรื่องนี้น่ะคงจะช่วยยากหน่อยนะ ความจริงแล้วตัวท่านก็ออกจะร่ำรวยเมืองหลวงของเราก็มีทุกอย่างที่ท่านต้องการยังจะขาดอะไรอีกล่ะ
แต่ท้าวอุ้ยพูดถูกแล้ว
เออ
แต่ท้าวอุ้ย
ฮะ
เราสองคนไปขี่ม้าแข่งกันเอามา
แข่งม้าเหรอ
อืม
น่าสนนี่ถ้าอย่างนั้น ข้าจะชวนใต้เท้าตัวให้ร่วมกันวางเดิมพันทุกคนออกนอกเมืองพร้อมกันไม่น่ามีปัญหานะ
ความคิดดีมากเลยหลังจากเข้าเมืองหลวงข้าไม่มีอิสระเลยวันๆเบื่อจะตาย
<laughs> ฮะ แหม น้องชายขอโทษด้วยที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะ
<laughs>
<laughs> อืม สวงเหรอ
<laughs> ท่านพี่ เร็วเข้า อืม ท่านพี่
หืม
ดูนี่สิคัมภีร์อาจารย์เฉินเขาทำปลอมขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งอะ โดยที่เนื้อหากระบวนท่าแล้วก็จุดฝังเข็มล้วนผิดหมด
ว้าวขอข้าเทียบดูหน่อยนะเออเอออืมไหนดูสิ
อืม
โอ้โห เหมือนกับเปียบ
<laughs>
โอ้โห
อ่า เป็นไงบ้างอะ
เออเหมือนกันจนแยกไม่ออกเลยว่าแต่เล่มไหนปลอมอะ
อืมเล่มนี้
ถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาเล่มนี้ไปคืนให้กับพรรคฟ้าดินอยากจะรู้นักว่าใครจะดวงซวยขโมยไปฝึกฝนจนชีพจรมันสับสนลมปราณแตกซ่าน
อืม <laughs> เออเออเออคือ
<laughs>